ผมมีอะไรให้ดู
เฮ้ยอะไรอะ
นี่
โอ้ยตกใจหมดของดีนี่เอง
ครับผม
โอ้ไมตี้วูฟว่าไงน้อง
เฮียมี SLX DC ป่ะครับ
SLX DC เหรอ
ใช่ครับ
SLX DC อ่ะมันมี 2 รุ่นนะ
ครับผม
เอ้ยมันมีหลายรุ่นแหละ แต่มี 2 รุ่นอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู
ครับผม
ไป นี่เลยครับ SLX 2 รุ่นเลยนี่มาดูตัวนี้ก่อนตัวเริ่มตัวนี้นะครับ 4900 นะครับ เป็น SLX DC 150 นะครับอ๋อเอ้ย 151 ซ้ายซ้ายนะครับ 150 กับ 151 คือซ้ายซ้าย แล้วก็เสียงวีดก่อน ขอเสียงวีดหน่อยอุ้ยได้ยินไหมเนี่ย ได้ยิน แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็น SLX 70 นะครับ นี่ตัวนี้นะครับจะไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับ สายช่อนใครที่เป็นสายช่อนนะครับ ตัวนี้นะครับบอกเลยตีกบยางพิ้วพิ้วพิ้วแบบพิ้วจริงๆ และเดี๋ยวดูฟังเสียงอีก นี่ อยากได้ยินเสียงนี้ใช่ไหม เสียงนี้ใช่ไหมนี่มีซ้ายมีขวานะครับ ตัวนี้ 5500 นะครับ ส่วนตัวนี้ 4900 โอเค เอาตัวไหนน้อง
ผมขอบคุณสำหรับข้อมูลครับสวัสดีครับ
อ้าว อะไรของเขาอะ